สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนทำไอ้รูปนะครับแบบ ไอ้ผู้พัฒนาที่เขารับทำกันครับวันนี้มาสอนฟรีนะครับ เดี๋ยวผมจะแจกลิงก์ที่ผมสอนทำไว้ในนี้ครับ ลิงก์เอาไว้ทำ ขั้นตอนแรกให้มาไอ้สร้างดีก่อนครับสร้างดีก่อน สร้างดีก่อนแล้วก็ มาที่ตั้งค่าครับพอสร้างดีเสร็จนะใครมีดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องสร้าง มาที่เปิดชุมชนครับแล้วก็เริ่มต้นครับถัดไปครับ ช่องเก่าไม่ต้องสนใจครับถัดไปแล้ว เขียนเข้าแล้วก็แค่นี้ครับ เราเปิดนี้ก่อน ทีนี้ก็ กดพอเข้าดิสหมดแล้วเรากด อะไรก่อนครับ มันจะขึ้นหน้านี้นะครับให้เรา กดไอ้นะครับ สร้างบอท นี้ผมสร้างไว้แล้วนะ จะเป็นเงี้ยครับเข้ามาท่านผู้ชมจะเป็นนี้ครับ ให้เรามาคลิกลิงก์ที่2คือสร้างบอทไอเซิร์ฟเวอร์ สร้างอะไรได้ครับนะ ผม สร้างใหม่แล้ว เอาชื่ออะไรก็ได้ครับนะผมจะชื่อเป็นไปนะ ชื่อเป็นอันนี้ดิสผมแล้วกัน ติ๊กไปครับ ทีนี้ก็เอารูปมาใส่นะครับ รูปอะไรก็ได้ กดบันทึกนะครับก็มาที่ไปนะ มาที่เขียนว่าบอทนะครับกด add bot yes นะครับ มันจะขึ้นอย่างเงี้ยก็เราต้องมาเปิด3นี้ก่อนนะครับ กด save ไปครับแล้วกด reset token ครับ แล้วกด copy ครับ copy มาใส่ที่นี่แหละครับ สร้างบอท ทีนี้เราจะได้แล้วนะครับเป็นบอท ทีนี้เรามามันจะเกิดเป็นภาษาอังกฤษนะ มาที่นี่ครับ อะไรเป็นรูปลิงก์อะเชิญนะครับ มาแล้วก็เชิญไปดิสที่คุณสร้างนะครับ พอเชิญเสร็จปุ๊บ อนุญาตอะไรเรียบร้อยแล้วก็ รอแป๊บหนึ่งนะครับ กดกากบาทจริงเลย ทีนี้ก็เราไม่ต้องทำอะไรนะครับอันนี้ เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นรูปตาม ทีนี้ก็เข้าดิสมา add bot add จุด นะครับนะ แล้วทีนี้เราก็หาห้องใดห้องหนึ่งก็ได้ เราทับแล้วก็ไปนะ หาเป็นบอทที่เราสร้างมานะครับมันจะออนไลน์อยู่ ให้เราเขียนตามนี้เลยนะครับ ช็อป แต่ผม copy วางไว้แล้วกัน นะ จะเอาไงดีเอาเป็นวรรค ก็ทำก็ลบอันนี้ก็ได้เดี๋ยวผม แปะไว้ พอมาทีนี้ปุ๊บ กดอันนี้อ๋อจะมันงงกับบอท มาที่คนนั้น แบบ ผมจะบอกว่าก่อนนะครับเราต้องกดเขาลิงเนี่ย อันนี้คือสำหรับท่านผู้ชมอ่ะมันต้องรอประมาณ2วันมั้งผมก็รอ2วันถึงได้นะครับ เพราะ2วันปุ๊บมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับอันนี้ผมลบป้ายนี้ก่อน ไม่ลบเจ2วันจะเป็นเงี้ย2 ถึง 4วันอะ ประมาณนี้เพราะผมของผมรอ2วันนะจะเป็นอย่างงี้ แล้วก็ add bot นะครับ add bot อันนี้บอทของผมนะ add bot ที่คุณสร้างชื่ออะไอที่คุณสร้างที่ผมไม่สร้างอะ พอ add เสร็จปุ๊บแล้วก็ add เข้าอันนี้ ว่าจะเอาไหนอาจจะตั้งไหนก็ได้ครับแล้วแต่เลย ผมก็ตั้งอันนี้นั่น นะบอทมันมั่ว มันลบไม่ได้วะ อ๋อเป็นชุมชน ไปมันครับแป๊บนะ อ๋อปล่อยแล้ว ทีนี้ก็คุณก็เลือกอะไรก็ได้ครับรอครบก่อนนะคุณก็มาเช็คเรื่อยๆได้2วันก็เช็คทีนึงครับ กดทับแบบอันนี้เลยทับไอ้ที่ผมแปะไว้อะไรนะ อ๋อชิบหายไปนะ เนี่ยครับทับแบบอันนี้นะครับที่ผมแปะแล้วมันก็จะขึ้นลิงก์อันนี้ให้ครับ แล้วกดมามันก็เข้าหน้านี้ครับถ้าเกิดของคุณเป็นแบบนี้คุณก็เลือกช่องแล้วแต่ กด นี่ปุ๊บนี่ครับเรียบร้อย คุณก็มาดูมันจะขึ้นนี่ครับตาหมู แค่นี้ครับง่ายๆครับแบบไม่ต้องไป จ้างเขาทำครับแป๊บเดียวครับมันง่ายครับ สำหรับคนมีคอมนะแต่ในมือถือผมไม่รู้ว่า น่าจะทำได้ครับในมือถือก็ทำได้ แต่ผมไม่เคยทำไง ทีนี้ก็เสร็จแล้ว มันก็ขึ้นว่าที่คุณก็ไปดูดิสคุณ เนี่ยเรียบร้อยมันก็จะขึ้นอย่างนี้ แค่นี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ